เอาหายไปหนึ่ง ไม่เป็นไร มีคนเดียวก็สอนมีคนเดียว <laughs> มีคนเดียวก็สอน ฮะ
ให้เขาเรียนกลุ่มไหน
หาครับ
ฮะ
กลุ่มสอง
รอดอ
โอ้อาจารย์ครับสอนอยู่คนเดียวก็สอน
เอา อัดวิดีโอ
เดี๋ยวได้เพื่อนเข้ามาอีกก่อนนะเพื่อนเข้ามาก่อน
ไม่ต้องรอหรอกครู
เพื่อนเข้ามาก่อน
9 โมงแล้วมันนำเลย
เดี๋ยวเพื่อนตามมาเดี๋ยววิดีโอไว้ เพราะถ้าบอกว่าอัดวิดีโอเนี่ยเดี๋ยว
ครูไปเช็คชื่อแล้วนำเลยไม่โดดหรอกโชคอัพ หรือรอสักหน่อยก็ได้
จะเรียกว่านะคนเดียวนะ
เปิดจ้าง
อ้าวนะครับก็เริ่มหน่วยที่4นะครับ ก็ระบบรองรับน้ำหนักแบบโชคอัพนะครับมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ นะครับ
น้อยที่สุด วิ่งก็ได้
หลักการทำงานนะครับโชคอัพเนี่ยมัน เป็นอุปกรณ์นะครับที่ช่วยรองรับนะครับแรงกระแทกนะครับและลดแรงสั่นสะเทือนนะครับ ของรถนะครับและยังทำงานนะครับหน้าที่ของมันก็คือหน่วงนะครับการเคลื่อนที่นะครับขึ้นลงนะครับของตัวถังรถยนต์นะครับ เพื่อ ให้ล้อนะครับมันสัมผัสกับผิวถนนนะครับเวลารถวิ่งนะครับ ก็มันจะทำการหน่วงนะครับโดยการควบคุมการยึดตัวของสปริงนะครับหรือ แหนบร่วมด้วยนะครับโดยการนะครับ เปลี่ยนแรงสั่นสะเทือนนะครับจากพลังงานกลนะครับเป็น พลังงานความร้อนหน้าที่ของมันก็คืออะไรหน้าที่ของโชคนะครับ ก็ ดูดซับนะครับดูดซับแรงสั่นสะเทือนนะครับ สองของ มันจะทำการเด้งขึ้นลงนะครับหรือ การเต้นของนะครับ ตัวรถยนต์นะครับให้น้อยลงนะครับ ก็เหมือนกับ รถ มัน เหมือนกับเราขี่นี่เหมือนไม่ขี่เกียร์นะ เพราะว่าถ้ามันมีโชคเนี่ย แต่ก่อนนี่ขี่เกียร์นี่มันจะเด้งนะครับเพราะว่ามันไม่มีโชคนะครับ ตอนนี้เขาก็พัฒนาขึ้นมานะครับ ต่อมาหน้าที่ของมันก็คือนะครับ ทำให้สั่นสะเทือนนะครับทำให้การสั่นสะเทือนนั้นนะครับ หรือการเต้นของน้ำหนักสปริงนะครับ ได้ ไม่ได้รองรับนะครับ เช่นเอาใหม่ ทำให้การสั่นหรือการเต้นของน้ำหนักนะครับ ที่สปริงไม่ได้รองรับนะครับเช่นนะครับล้อเพลาล้อนะครับ ตัวห้ามล้อนะครับลดน้อยลงก็คือสั่นน้อยลงนะครับ ต่อมาประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือ นะครับ ของโช้คอัพก็คือความสะดวกสบายของผู้ขับขี่นะครับ ของผู้ขับขี่นะครับ จะทำให้เกิดความนิ่มนวลนะครับ ของการขับขี่นะครับ ปลอดภัยนะครับ ทรงตัวได้ดีนะครับ ลดการโคลงเคง ของตัวรถนะครับ ต่อมาประโยชน์ของมัน ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ความประหยัดนะครับ ลดการสึกหรอนะครับ ของเครื่องยนต์ ลดการสึกไม่ใช่ ลดการสึกหรอของยางนะครับ และรองรับ ระบบบังคับเลี้ยวนะครับ ไม่เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ โอ้ ในส่วน สไลด์ที่เห็นนะครับ มันก็จะเป็นชนิดของโช้คอัพ มันจะแบ่งตามประเภทการใช้งาน ก็แบบโช้คอัพแบบกระบอกเดียว แล้วก็แบบ ทำงานโดยตรงนะครับ โช้คอัพนี่มันจะ แบ่งตาม งานนะครับ อยู่สองระบบนะครับ มันจะมีตามงานสองระบบเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับ ได้ยินไหมนี่พากันได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ต่อมานะครับ มันจะแบ่งอยู่สองระบบก็คือโช้คอัพแบบน้ำมันคืออะไร แบบใช้น้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยเป็นตัวทำ นะครับ เป็นตัวทำงานที่เกิดจากความหนืดนะครับ เพียงอย่างเดียวนะครับ แบบน้ำมันนี่ ก็คือในขณะที่นะครับทำงานนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกจะไหล ผ่านวาล์วภายในนะครับ กระบอกสูบจึงทำให้เกิดฟองอากาศนะครับ ขึ้นภายในน้ำมันนะครับไฮดรอลิกนะครับ มันจะเป็นฟองนะครับ อากาศนะครับของน้ำมันนะครับจะทำให้โช้คอัพนะครับทำงานได้ ไม่ดีเท่าที่ควร โดยเฉพาะ นะครับ กับรถที่ใช้ความเร็วสูงนะครับ ถ้ามันเกิดฟองอากาศแตก นะครับ จะทำให้นะครับโช้คอัพเกิดการขาดช่วงการทำงานสั้นๆนะครับ ตัวนี้ก็คือเกี่ยวกับ โช้คอัพแบบน้ำมันนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นโช้คอัพแบบ โช้คอัพแก๊สนะครับโช้คแก๊สนะครับโช้คแก๊ส โช้คแก๊สนี่คืออะไร เห็นพวกเราใส่เยอะกันจังของมอไซค์นะครับ มันจะอาศัยการทำงานนะครับ การทำงานรวมกันนะครับ ระหว่างนะครับ แก๊สไนโตรเจน และไฮดรอลิกนะครับ เมื่อโช้คอัพได้รับแรงสั่นสะเทือนแล้วนะครับ จากพื้นถนนนะครับ ลูกสูบของโช้คอัพจะเลื่อนตัวนะครับ มา ด้านล่างนะครับ ของกระบอกสูบนะครับ มันมีตัวอย่างให้ดูไหม ดูก่อน ไม่มีตัวอย่างไม่เป็นไร ก็เมื่อโชคอัพได้รับแรงสั่นสะเทือนของผิวถนนนะครับ ลูกสูบนะครับของโชคอัพจะเคลื่อนตัวนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ ของกระบอกสูบนะครับทำให้นะครับน้ำมันไฮดรอลิกที่บรรจุ อยู่ในกระบอกสูบไหลผ่านวาล์วนะครับขึ้นไปนะครับ ไหลผ่านวาล์วขึ้นไปนะครับ ห้องน้ำมันด้านบนนะครับ น้ำมันอีกส่วนจะไหล ผ่านวาล์วด้านล่างนะครับ เข้าไปในห้องสำรองนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ น้ำมันนะครับใน ห้องน้ำมันนะครับสำรองนะครับ จะเป็นตัวอัดแก๊สไนโตรเจนนะครับ ให้เกิดแรงดันนะครับ เมื่อแก๊สเกิดแรงดันนะครับ จะทำให้นะครับ น้ำมัน ไฮดรอลิกนะครับ ที่อยู่นะครับหน้า ใน
สอนห้องไหน ยังให้โดเด็กให้โดเด็กสอนวิชาไหน
2 กลุ่ม 1 ครับ
ปีใดนี่
สอนอยู่ครับ
ปีใด
มี2ครับกลุ่ม2ครับ งานข้างล่างรถยนต์ครับ
นี่เดี๋ยวสอนห้องเดียวกันสอนหลับตาเด้อ
โอ้ขอใจเรา เมื่อแก๊สแรงนะครับ มีแรงนะครับ แรงดันนะครับ จะดันน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อยู่ในห้อง สักครู่ เอาใหม่ เมื่อแก๊สมีแรงดันนะครับ จะดันน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ที่อยู่ในห้องนะครับ น้ำมันสำรองนะครับกลับเข้าสู่นะครับกระบอกสูบดังเดิม โดยเฉพาะในขณะเดียวกันแรงดัน นะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ จะ ทำให้ฟองอากาศแตกตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลักการทำงานของมันนะครับ ก็ เดี๋ยวครูจะ มีคลิปวิดีโอนะครับ ให้ดูนะครับ เอาใครเข้ามาแคปหน้าจอไว้นะครับ บวกอีก2ก่อนเลยนะครับ บวก2ก่อนเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งคุยหลักการทำงานนะครับ เดี๋ยวมีวิดีโอให้ดูนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโช้คอัพหรือโช้คแอบซอร์เบอร์กันนะครับ โช้คอัพนั้นเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยรองรับการกระแทกลดการสั่นสะเทือนของตัวรถ และยังทำหน้าที่ช่วยหน่วงการเคลื่อนที่ขึ้นลงของตัวถังรถยนต์ หน้าที่หลักๆของโช้คอัพนะครับก็คือ ช่วยดูดซับการสั่นสะเทือน และลดการเต้นของตัวรถยนต์นะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันว่าโช้คอัพนั้น มีหลักการทำงานยังไงบ้างครับ แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักส่วนประกอบของโช้คอัพกันก่อนนะครับ
ส่วนประกอบของโช้คอัพ 1. คอยล์สปริง 2. ตัวเรือนโช้ค 3. กระบอกสูบ 4. ลูกสูบ 5. แกนโช้ค
หลักการทำงานของโช้ค เมื่อรถยนต์เคลื่อนที่ผ่านพื้นที่ต่างระดับ จะทำให้ตัวคอยล์สปริงนั้นเกิดการยุบตัว เมื่อคอยล์สปริงยุบตัวจะทำให้โช้คยุบตัวตามไปด้วย และพอเมื่อสปริงคลายตัว โช้คจะทำหน้าที่ต้านการคลายตัวของสปริง ทำให้สปริงนั้นค่อยๆคลายตัวจนสู่สภาวะปกติ การทำงานภายในของโช้คนะครับ โช้คนั้นจะใช้ความหนืดของน้ำมันมาเป็นแรงต้านการเคลื่อนที่ของสปริง โดยเมื่อโช้คยุบตัว จะทำให้ลูกสูบนั้น ไปดันน้ำมันไฮดรอลิกทำให้เกิดการอัดตัว และเมื่อเกิดการอัดตัวน้ำมันไฮดรอลิก จะไหลผ่านวาล์วที่อยู่ในส่วนของลูกสูบ วาล์วเหล่านี้จะทำหน้าที่ควบคุมการไหลของน้ำมันไฮดรอลิกทำให้เกิดความหนืดนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นหลักการทำงานเบื้องต้นของโช้คแอบซอร์เบอร์นะครับ
อ้าวอยู่ไหมนี่
ครับอยู่ครับ
อยู่ครับ
อ๋อทำไมเหมือนกับเพิ่งตื่นเลยเนี่ย เสียงเนี่ย
ก็เพิ่งตื่นครับ
โอ้ตายแล้วอ้าวอีกสองหัวข้อนะครับ ก็ จะเป็นนะครับ การที่ เขาจะแสดงว่า โช้คเนี่ยอาการที่แสดงว่านะครับควรเปลี่ยนโช้คอัพ นะครับก็มันจะมีอยู่ประมาณ หลายอาการนะครับเดี๋ยวครูจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับก็อาการที่แสดงว่าควรเปลี่ยนโช้คอัพนี่ก็คือลองกดดูนะครับ ลองกดด้านหน้าของรถยนต์นะครับแล้วปล่อยนะครับ กดเหมือนกับ เราเดินมาด้านหน้ารถนะครับแล้วก็กดฝั่งด้านหน้า แถวไฟหน้ารถนะครับถ้ากดเข้าไปแล้วหลายๆครั้งนะครับแสดง ถ้ากดแล้วมันเด้งขึ้น ข่มลงมีอาการเด้งขึ้นหลายๆครั้ง หลายๆครั้งเหมือนกับโยกนะ แสดงว่าโช้คอัพมันเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ก็โช้คนะครับที่ดีเมื่อแรงกดเรากดลงปุ๊บ มันจะยุบตัวนะครับและ คืน ในระดับปกติทันทีมันไม่โยกนะครับไม่มีอาการเด้งขึ้นเด้งลง มันถ้ากดปุ๊บมันก็เด้งขึ้นทันทีมันไม่ใช่เด้งขึ้นเด้งลงนะครับอันนี้ สาเหตุแรกนะครับที่สองสังเกตนะครับรอยรั่วของน้ำมันเหมือนกับรถคูเวฟ110นี่เอายกตัวอย่างของมอเตอร์ไซค์เวฟ110มันจะมีน้ำมันคราบบริเวณกระบอกหน้าเลยเป็นซึมออกมานะครับ ถ้าเช็คดูแล้วมัน ก็คือเช็คดูบริเวณซีลของโช้คอัพถ้ามีคราบน้ำมันเปื้อนแกนนะครับแสดงว่ามันรั่วซึมแล้วนะครับเกิดจากการรั่วซึมนะครับต่อมานะครับตัวของโช้คอัพยุบตัวนะครับมีการบิดเบี้ยวของโช้คแกนโช้คหรือคดงออันนี้ก็ ต้องเปลี่ยนนะครับต่อมาบริเวณของหน้ายางมีการสึกหรอไม่สม่ำเสมอ ทั้งที่ตั้งศูนย์แล้ว สมมติว่ารถกระบะเรา หน้ายางรถยนต์มัน เขาเรียกว่าอะไรสึกหรอไม่สม่ำเสมอเราก็ต้องมาตรวจสอบของโช้คอัพดูบ้างนะครับเพราะว่าถ้าเราตั้งศูนย์แล้วมันก็ยังเหมือนเดิม อาจจะเป็นกับโช้คอัพก็ได้ต่อมาหลังจากที่ใช้งานนะครับจอด ให้ใช้มือ สอดเข้าไปสัมผัสกับกระบอกโช้คทันที ถ้า กระบอกโช้คมีความร้อนแสดงว่า โช้ค ถ้ากระบอกโช้คอัพมีความร้อนแสดงว่าโช้คยังสามารถใช้งานได้อยู่แต่ถ้าสัมผัสแล้วกระบอกโช้คมีอุณหภูมิปกติ ไม่ร้อนแสดงว่า โช้คอัพไม่มีการทำงานนะครับ ต่อมา ขณะที่เริ่มออกตัวนะครับโดย ใช้ความเร็วปกตินะครับถ้ารถมันเชิดหน้า นะมันกับบรรทุกเยอะๆนะ เชิดหน้านะครับ แสดงว่านะครับขณะที่เบรกในความเร็วต่ำ นะครับเบรก ในความเร็วต่ำหน้ารถจะทิ่มลง เราออกตัวปุ๊บมันเชิดหน้าแล้วเบรกหน้าถ้าโช้คมันไม่ดีมันเสื่อมสภาพหน้ามันจะทิ่มลงเลย นะครับ ต่อมาถ้ามีอาการเด้งนะครับกระดอนขึ้นลงนะครับเมื่อวิ่งผ่านเนินเล็กๆหรือคอสะพานนะครับ มัน จะรู้สึกไม่นิ่มนวลนะครับอันนี้ก็ เริ่มมีอาการนะครับ เมื่อ รถยนต์วิ่งด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เมื่อถูกปะทะลม มันจะมีอาการเสียทรงนะครับมันเก็บทรงไม่อยู่นะครับ ถือว่าผิดปกติแล้วนะครับ ต่อมาสาเหตุข้อสุดท้ายนะครับสาเหตุที่ต้องทำให้โช้คอัพเสีย คืออะไร เราขับรถไปปกติเนี่ยโช้คอัพมันเสีย ก็เราจะรู้ได้ไงว่าโช้คอัพมันเสียนะครับ ก็การกระแทกอย่างรุนแรงเนื่องจากโช้คอัพมีการแตกหรือรั่วซึมนะครับโช้คอัพจะไม่สามารถนะครับหน่วงการยืดหยุ่นนะครับ ของตัวสปริงหรือ ล้อบดทับนะครับหรือก้อนกรวดหรือหลุมหรือ พวกเป็นขรุขระต่างๆนะครับ ของชิ้นส่วนนะครับต่อมาเกี่ยวกับสาเหตุของทำไงของการทำให้โช้คอัพมันเสียนะครับก็ การ คุมรถยากนะครับคุมรถยากก็มีส่วนนะครับโดยเฉพาะนะครับโช้คอัพไม่สามารถ ควบคุมสปริงได้นะครับจะทำให้เครื่องล่างรถยนต์เนี่ย เต้นนะครับจะลอยจากพื้นเลย ถ้าเกิดในขณะที่ขับรถนะครับเข้าโค้งนะครับแม้ว่าโช้คอัพจะเสีย เพียงข้างเดียวมันก็จะเกิดผลนะครับทำให้ความทรงตัวไม่สมดุลนะครับ ความทรงตัวไม่ใช่ความทรงตัวนะครับ ทำให้ไม่ปลอดภัยนะครับ หรือว่ายางสึกผิดปกติอันนี้ก็มีส่วนนะครับ สปริงทรุดอันนี้ก็มีส่วนเกี่ยวกับโช้คอัพนะครับก็ สิ่งที่ควรคำนึงในการเลือกซื้อโช้คอัพอ้าวอีกนิดนึง นอกจากยี่ห้อแล้ว นะครับ ราคานะครับก็เป็นประเภท ราคาแล้วก็ประเภทของโช้คอัพแล้วนะครับต้องคำนึงถึงช่วงชักด้วยการยืดการยุบตัวนะครับ สิ่งต่อมาก็คือคำนึงถึงลักษณะนะครับ หูโช้คนะครับ อาจจะมีไม่เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะโช้คอัพที่ใช้อยู่นะครับโอ้มันมีหลากหลายแบบนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับทฤษฎีแต่ปฏิบัติเดี๋ยวเจอกัน นะครับ ปฏิบัตินี่เจอกันวันที่ เปิดเทอมวันที่เท่าไหร่
17
16ครับ
10
16อาทิตย์ที่ประมาณนู่นล่ะอีก16วันนะครับ
โอ
โอ้อีก10วันอีก10วันโอ้อีก9วัน
้
เดี๋ยวจะได้มา เรียนรู้อีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับขั้นตอนการถอดโช้คอัพเราต้องถอดอะไรบ้างนะครับ จะแบ่งกลุ่มกันนะครับ ถอดอันนี้ครูยังจะไม่อธิบายนะครับ แต่เดี๋ยว
ครับ
จบสไลด์แล้วครูจะมีงานนะครับ ให้พวกเราทำนะครับ มีงานให้ทำนะครับ จะมีแบบฟอร์มมีอะไรให้ดูอยู่ มีใบงานดูอยู่ search Google ก็ได้นะครับ เกี่ยวกับ ใบงานนะครับ เข้ามา4คน โอ้ จบแล้วนี่
ครับ
ได้ยินไหมครับได้ยินเปิดกล้องหน่อยใครได้ยิน
ได้ยินครับ
ได้ยินอยู่ครับ
พชร
ครับ
เปิดกล้องนปด ขับรถไปไหนครับผม
ไอ้ขับรถ
เดี๋ยว
ได้ยินอยู่ครับ
พชรไปไหนนะ
ขึ้นนี่แหละครับ
ไม่ใช่มันเอาเป่าพัดลมเหรอครับ
ผมเป่าพัดลมครับผมร้อน
เอาตี โอ้ย นักละเห็น ขนาดอยู่บ้านก็ใส่ตุ่มหูเนาะ อ้าวแจ้งข่าวก่อนที่จะจบคลิปนะครับ วันที่10มีอาชีวะ ร่วมด้วยช่วยประชาชน อยู่บ้านโนนสมบูรณ์หมู่3ใครที่มีรถมอเตอร์ไซค์ ให้เอาไปเปลี่ยนน้ำมันฟรีนะครับมี30ชุด ครูแจ้งไทยบ้านแล้ว เผื่อมันเหลือ ถ้าเราอยากเปลี่ยนน้ำมันฟรีให้ขี่รถไป บ้านโนนสมบูรณ์หมู่3นะครับ เปลี่ยนฟรีนะครับ
ครับ
ก็ประมาณ9 โมง 10 โมงนี่แหละถ้าไปทัน30ชุด ใครรถใครยังไม่เปลี่ยนก็เอาไปเปลี่ยนนะครับ
ครับผม
ประมาณนี้แต่ยาวรถกระบะเด้อไม่มีเด้ไม่น้ำมันไม่พอ เอารถเอามอไซค์นะครับเอามอไซค์ นะครับ โอ้ทีมงานบ้านโป่งนี่หายหัวเลยโอ้ เดี๋ยว
โอ้อาจารย์จัดการเลยครับ
เสียค่ายครับเสียค่าย
ฮะ โอ้
จัดการเลยครับจัดการ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เอ้าโอเคเดี๋ยว
เอาเกียร์